นะครับ มาอย่างไวนะครับ มาดูช็อตเด็ดๆกัน นะครับ ช่างรอหมวกฟ้าครับหัวหน้า นี่มาแล้ว นำทีมครับ104 Super XM ครับ กับพี่เดียวนะครับเมื่อเช้าน้าอ้องก็เอาน้ำมันมาเติมแล้วนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปมันๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปเยี่ยมทีมงานล้อเหล็กนะครับ มาแล้วนะครับ หัวหน้าช่างครับผม มาแล้ว นะครับทำอะไรครับ โอ้เอา นึกว่าขึ้นเสา ออกมาดูใช่ไหมเนี่ยมาควบคุมใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ไปแล้วครับ งานช่วงเช้าครับติดตั้งก่อนนะครับ มาแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ถึงไหม อันนี้ก็จะเสี่ยงนะครับเสี่ยงหน่อยอันตรายหน่อยนะครับก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ขึ้นไปแล้ว งอ งอ งองอโอ้ คนอยู่ในบุ้งกีครับไม่เห็นเลย นะครับ เดี๋ยว ไปดูใกล้ๆหน่อย ไหน ไอ้คนนะ โอ้ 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 โอ้แป๊บเดียวน้ำออกเลยเนี่ย สูงนะครับสูง โอ้ นี่ครับบ่อที่ขุดไปวันก่อนนะครับแต่งนะครับหลุมเลนกลางบ่อเนาะ นี่ มาดูใกล้ๆครับ แล้วก็ขันนะครับทีนี้เขาก็ติด เชือกกันนกนะครับ เมื่อก่อนเป็นบ่อเดียวเนาะตั้งอยู่คันบ่อนะครับทีนี้ก็แบ่งบ่อใครบ่อมันนะครับตั้งเสากระโจมนะครับ ก็จะมีทั้งเสาเหล็กนะครับเสาไม้นะครับ พูดผิดครับเสาเหล็กนะครับใช้เป็นเหล็กกับใช้เป็น เสาไฟฟ้าเนาะนะครับ เสาไฟฟ้าจะ ทนกว่านะครับเพราะว่ามันไม่โดนสนิมนะครับมันไม่เป็นสนิมเนาะ ดูกัน ยังไม่ขึ้นนะครับวันนี้ตั้งนี้เสร็จนะครับก็จะขึ้นคันเนาะนะครับอีก2คันที่เหลือนะครับก็จะเสร็จแล้วงานทีเดียวนะครับ ลงมาแล้วครับ อ๋อต้องขันด้วย104 XM ขุดนะพี่เดียวตอนที่แกตั้งเสาก็ขุดนะครับขุดเอานะครับเพราะว่าไม่ถึง แล้วก็ปัดเข้าไป แต่ถ้าว่าเป็นมาร์คทีนะครับจับตั้งเลยเนาะพี่กิตแกจับตั้งเลย นะครับยาว รอก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้ชมงานตั้งคันกันต่อนะครับ เสียงก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอขับด้วยนะครับ ใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่าคันจะลำบากนิดๆนะครับ นี่ เป็นได้หมดนะ รถ backhoe นี่ทั้งถางหญ้ากวดป่าตีป่าเป็นทั้งเคนเป็นทั้งอะไรสารพัดนะครับประโยชน์เยอะนะครับรถ backhoe เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นแต่ขุดดินตักดินอย่างเดียวเนาะนะครับงานที่สูงก็ได้หมดนะครับ ผมเคยขึ้นไปแล้วนะครับเสียวนะครับ พอเราขึ้นไปจริงๆสูงเนี่ยนะครับ ลูกน้องนะครับก็เป็นลูกน้องพม่าเนาะทำงานในฟาร์มนะครับ เก่งนะครับขยันนะครับทุกคนเลย เดี๋ยวโน่น พี่อ้นช่างรอครับลูกน้องช่างเนาะอยู่โน่นนะครับเดี๋ยวผมก็ไปครับ เดี๋ยวรอให้งานเสร็จนี้ก่อนนะครับวันนี้ก็แอบมาถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับต้าเมโคสเบอร์นะครับ excavator นะครับ ช่อง YouTube น้อยๆนะครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์เนาะนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปถ่ายทั้ง ถ่าย104ไม่ใช่104นะครับ ซานี่ SY 135C ของพี่ควรนะครับโกมัตสึ2คัน PC 200 รุ่น 8 นะครับ ซานี่ SY 215C Super ACE นะครับโกเบ SK 200 นะครับ ครบชุดครับ เมื่อวานเนี่ยลงแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จภารกิจครับของ ลูกน้องนะครับ ทีนี้ก็ จะเข้าโหมดการตั้งคันดินนะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไปครับพักผ่อนกัน แล้วเจอกันครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะนะครับพามาดู ลูกพี่ ติดตั้งเสากระโจมนะครับ ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ